น้องครับตอนนี้ลูกสาวกำลัง แต่งตัวสิแล้วนะครับ แต่ว่า นี่คงได้ ลงพรุ่งนี้เช้านะว่าเน็ตไม่ดีเลย นะครับ สวัสดีจ้า มาจอบบังลูกสาว ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงจะขึ้นแล้วครับ โหลดมือเศร้าบนละพี่น้องเอ้ยเน็ตบ่มี เอา แล้วแต่สถานการณ์นะพี่น้องแล้วแต่เน็ต เน็ตดีแล้วก็โหลดเน็ตไม่ดีแล้วก็ไม่ได้โหลด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับกับศิลปินผู้ที่อยู่ในโลกมืด
กา
นะครับถือว่าเป็นน้องสาวน้องไส้ของบอสโจนะครับเป็นยุคที่
กา
แมวล่าพาเพลินยุคที่โควิดเข้ามาบ่มีหม่องสิไปนะครับมืดมนมืดบอดแต่คนสองคนนี้เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจในโลกยูทูบขึ้นมา
เขา บ่เห็นหงซื่อแต่ว่าชีวิตเขาไม่มืดมนเพราะว่าช่วยเหลือตัวเองได้หากินได้คือคนปกติ
ใช่ นี่คือแรงบันดาลใจ
แต่ว่าเขามืดมน
เป็นยัง
แต่ว่าชีวิตหนูนั่นมืดมนเรื่องเนื้อคู่
โอ้ยไปโซไปเนาะ เนาะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณทีมงานของเสี่ยหมอหนอนนะครับขอบคุณลูกๆของอีพอสมรสุขุสุคนนะครับ
บรรยากาศครับคนเยอะมาก
ขอบุญบารมีของอีพอสมรนะครับจงซอยคำซอยสู้ตุ่มลูกตุ่มเต่าเด้อพอเด้อเบิ่งแย่งลูกเต่าอยู่เทิงฝ่าเทิงสวรรค์ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอาจารย์แม็กกี้มามือนี่มาจังหวัดร้อยเอ็ดแม่นบ่
แม่นครับผม
ปีหน้าอยากมาอยู่ร้อยเอ็ดเด้อเนาะเพราะว่าปีนี้270
อยากไปชม
80 งานปีนี้100 กว่างานไปอยู่ศรีสะเกษเพราะฉะนั้นเราจึงจัดโชว์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษหรือจังหวัดที่จ้างเขาหลายที่สุด
แม่นครับผม
จึงได้โชว์นี้ชื่อว่า
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงขอบคุณครับขายขอบ
ศรีสะเกษเพชรบ้าน
เพชรดอน ตะแคง
เพชรซ่อมจอ <laughs> ศรีสะเกษเพชรซ่อมจอ
เมื่อนี้ไปเก็บจมูกเพื่อนดิ
ใช่
หมดอันคณะเพชรบึงกุย
โอ้ใช่ไหมแล้วนางอยู่ไหนไม่เห็นนางเลยวันนี้
นางว่าจะแอบมา
ศรีสะเกษแดนปราสาททอง
อ๋อนางไม่ขึ้นเหรอ
นางไม่นางจะมานางว่าจะมาช่วงลำประสัน
หอมกระเทียมดี
อ๋อ
เพราะว่า
มีสวนสมเด็จ
ให้ออมแอมนอนพักไปเลยนางว่าอย่างนี้
โอ้
เพราะนางแกะทุกอย่างมาหมดแล้ว
เขตดงลำดวน
ผอมแล้วใช่ไหม
ก่อนเต้ย
หลากล้วนวัฒนธรรม
ก่อนลำ
หุ่นได้แล้วใช่ไหม
ทุกอย่าง
เลิศล้ำสามัคคี
น่าสงสารนางเนาะ
นะโอเคนะโอเคนะ
การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้อง
<laughs> เออโอเคโอเคตามนะรอชมพี่น้องรอชม
ให้นางเป็นเบาหวานตอนนี้
ชาวจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้
ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลูกสาวกำลังจะออกมาครับพี่น้องครับ
กับการแสดงโชว์ที่มีชื่อว่า ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง
เสนนท์ก็กำลัง
การแสดงโชว์นี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานพี่น้องชาวศรีสะเกษ
ไว้โหลดมืออื่นไปแล้ว
พี่น้องเอ๋
มือ
ย
อื่นมันก็เบิ่งคือเก่า มันโหลดไม่ได้เลยเลย
ลำเพื่อของนวลน้อง
ฝากแต่ 4G 3G
อยู่จังเก่าบ่หายเหิน
มื้อเช้าได้
ยามลมเชยพัดป่า หอมห้ายห้วยเห่า ป่าสาดหอมอีกเป็ดเข่า เน่าอย่างตังหา งามตระการเหลือหล่น
คือซุ่มล่ำผัวคน
คนใดสาลือ
ก็จะกลัวมึงตัว
ผ่านกายว่างเร่งเดือน
บ่ได้ผัวกัน
เสนนไปพุ่นละ
บ่เคยเสื่อมมนต์ขลัง เสียงซ้อดังยังบรรเลงกล่อมเป็นเพลงอีสานไทย
เอาคนมาอย่างหนัก คือมาล่ำผัวคน
เมื่อนี้
ฮะ มาล่ำผัวคน
จะตกแต่งให้
ก็จะกลัวมึงโดนผู้แรกอีภาค
นำมาโชว์ให้ได้รู้ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
สบายแล้วเนาะไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาไม่ได้แต่งตัวอหย่างเนาะเดี๋ยวเนาะ
ขอเชิญชวน มิตรหมอแคนแฟนไก่ไก่
กระแตงเจ้านอนพุ่นละ
ขอให้ได้มวนยิ่งเด้อ
นอน นอนหลายตาโปหมดแล้ว
พี่น้องเอ๋ย
ก็นอนแล้วก็มันแหม
พี่น้องเอ๋ย
มันพานอนแหม
วันนี้ถ่ายรูปแกงกันจะไปเดี๋ยวผู้ใดรับก่อนอ่ะ
มันลงในคลิปก่อน
บ่แม่เราทายหลาไว้แตะโดนแล้วมันบ่แม่นเสียมื้อนี้หมู่บ้านเนาะแล้วเตรียมพร้อมไว้แตะโดนแล้วแม่
คนก็ไหล4,000กว่า
คนดังเนาะนางเอกเนี่ยเจ้าไปหาแกงนางเอก
ฮอดที่ครัวพุ่นแล้ว
เขาหัวว่าซั่น เขาพากันหัวว่าซั่น
ฮ อดที่ครัวพุ่นแล้ว เซนนไปใส่ล่ะ ไปด้านหน้าแล้ว นี่มาส่งลูกสาวนะครับแต่ว่ายังไม่ออกมาเลยครับ
วันนี้เพิ่นนั่น
ฮะ
แล้วงานเพิ่นก็จะไปพักผ่อนแล้วก็จะบิน
คือเห็นแม่ปีแบบนี้ โอ้ย กำลังกินเท้าคือบ่เห็นแม่ปีมื้อนี้มาแล้วจ้า
ไปหาข้าติดคนตายให้ได้
มื้อเช้าซั่นล่ะจังลง
ฮะ
ลงมื้อเช้าพุ่นละ
หรือจะมาของอายครับได้บ่
เฮ้อ
คือกันมันบ่
เฮ้อบ่ได้เลย จบเกมกันไปเลย ไปเกาะ เบิดเขานี่ร้อยเอ็ดออกกาฬสินธุ์ออกสมเด็จขึ้นคำชะอี
ไกลบ่นี่อ้ายนครพนมไกลบ่จักร้อยโล
200 กิโล
200บ่200 กว่า
แต่ว่ามือต่อไป350 โล
นครพนมไปอันสุรินทร์
แมน
ปาโท
ตายแล้วคอยขับรถ
โชเฟอร์คนเดียว
ทีมงานสาวน้อยเพชร
กินหลายเลย
รับรองว่าบ่ได้เห็นคลิปการใช้หรอก
บ้านแพง
ข้าจะขับรถ
เออ
โอ้
ว่าจะกี่แล้วหาผู้เดียวอยู่
เปียกครับเป็นบอกเปียก
เป็นว่าเปียกข้างนี้กันแล้วครับว่า
นอนนอน นอนอย่างเดียว
เออเป็นตะวันแต่ เรียบร้อยเลย
กับ924
ฮะ
มื้ออื่นข่อยซื้อเลข
ซื้อยัง
วันที่18ปล่อยเพลงลูกมาเวลา9นาฬิกาบ่ไก่ซื้อ918กับ924วันพอเพิ่นปล่อยที่24
เดี๋ยวมันออก14ได้สัตว์
ยัง
มันออก14ให้จังไหน
อันนั้นแล้วแต่บุญวาสนา ที่นี่ข่อยซื้อซ้ำนี่อีหลีมื้อ
คอยบ่ซื้อเลย
1824หรือว่า18
จะให้ได้พูดว่ากรี๊ดนะ
บ่เศร้าแล้ว
บ่ทันได้จักใบอยู่งวดเนี่ย
เมื่อเดือนนี้ซื้อลอตเตอรี่4ใบ
ว่า
เออ เปิดได้หลาย
เดี๋ยวเราหันเป็นกัน
ยังน่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ของหน้าของคนงานและท่านเจ้าภาพ
เอาวันนี้มันคือนั่งออกไปสะพานกั้งแต่วันนี้
จากทุกๆสถานที่ จากทุกๆเวทีที่ คณะท่านเจ้าภาพให้ความรักความเมตตาให้ความไว้วางใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ผ่านมา ขอบคุณในโอกาสนี้ครับ
หนาวเนาะลมพัดมา ไอ้เล่นอนละตินอนละติ โอ้ยสุกตา ปาด รอหลายใส่เสื้อยีนไหม เนาะ รอได้ละใส่เสื้อยีน8 นาทีแล้วนี่
แม่รักกัน
เอาไป
คลิปไม่ล่ะ
เอาจะให้มันจบ10 นาที15 นาทีพอเป็นยังดอก เป็นบานแพง โอ้ โอ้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  พูดน่ะ พูดน่ะ
โอ้ยเสียรถกวาดยุ่งเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พูดน่ะ
ป้า
พูดน่ะ
นี่คนที่ตะเกียบกันหนักแรกเด้อ
อันนี้ชัยภูมิ พูดน่ะ
ก็ยังไปบ้านแพงป้า
แอบ
โทษโทษโทษ เดี๋ยวจะพี่คนที่นั่น
พูดน่ะ พูดน่ะ
เจ้าไทยเจ้าบ่ค่อยบ่ย่านข่อยอยากอายคนตี
บอ
เด้
แต่ก่อนน่ะแม่นอยู่เดี๋ยวนี้บ่อายแล้วล่ะ พูดน่ะ
เอ้ยป้า
พูดน่ะ มันเป็นอารมณ์
ข่อยอยู่ใกล้ครูปออะไรใกล้คือครูปอแล้วล่ะ
สาวก็เอามาเบิ่งก่อนก่อนไปก่อนนะพี่น้อง
อัน
ไป กะหัวใจ
ปีนี้เสี่ยนนท์ ลงทุนเยอะมากเลยนะครับ ปีหน้านะครับ
สู้ครับสู้ครับ
สู้ต่อไป เปิดหัวใจ
ลุ้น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 
เที่ยวนี้สิไปยาวๆเลย
นี่ครับพี่น้องครับ มือแหวกประมาณนี่ครับเพื่อนฮักนางเอกน้อย
ว้าวโอ้ ไหนมาไล่อยู่ ระวังล้มระวังล้ม
ฮะ น่ารักไหม
สวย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  ไม่น้อย
ไปแล้ว
เออเออเออ มากอกใส่น้ำ เออ มากอกใส่น้ำ ไปไปไป
ไปเลยนะพ่อ
ไป เร็วเร็ว เร็ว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  ไปเร็วเร็วเร็ว พ่อโจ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  อ่า
ดังปะยืนนึงเป็นเขายืนมองไม่ได้ดังปะ
ดังจ้าแต่ว่าดังสำหรับไปแล้ว
<laughs> เออ ไปไปไประวังล้มระวังล้ม
หลาหาเงินเรียนหลาก็แค่
เห็น ทำผมอยู่ ผมมาทำยาก
อยากกลับมาร้องเพลงบนเวทีหมอลำอีก แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องในงานแต่ง พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกค่ะ
ไปลูกไป
แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ
ไปเร็ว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 ไปไป
ก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
อ่ะ
หนูกับแม่
มันปังปัง
พ่อโจ
เบิ่ง
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ไปลาลูกสาวหน้าเวทีก่อน
ลาก็ตอบ